สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา สอนนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการรับรู้และแสดงออกทางภาษานั่นเองนะคะ ซึ่ง สื่อที่เราใช้ในวันนี้นะคะเป็นบัตรภาพนะคะ อยู่ในหมวดของผลไม้นะคะ วิธีการสอนเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ วิธีการสอนคือเราจะหยิบบัตรภาพมานะคะ ถามนักเรียนเอ้ยอันนี้คืออะไรเอ่ย ให้นักเรียนมองดูรูปภาพเนาะแล้วก็ตอบนะคะ ถ้าเขาตอบได้กล้วย โอ้ยเก่งมากเลยนะคะ ก็ชมเชยนักเรียนนะคะ ทีนี้อันนี้นะคะเป็นในกรณีที่เด็กๆสามารถพูดได้เนาะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มนักเรียนที่ยังไม่สามารถพูดได้นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้นะคะ ให้เขาได้แสดงออกนะคะถึงการรับรู้เนาะ ด้วยการใช้บัตรภาพนะคะ2บัตรภาพแบบนี้เนาะ เป็นช้อยตัวเลือกให้เขาได้เลือกนั่นเองนะคะ เด็กๆมองดูรูปภาพสิคะอันไหนเอ่ยคือส้มอ๋ออันไหนคือส้ม อันไหนคือส้มเอ่ยถ้ายังตอบไม่ได้เนาะเรากระตุ้นเขานิดนึงนะคะอันไหนเอ่ยคือส้มเอ๊ ส้มอยู่ไหนนะ นะคะ ถ้าเด็กๆตอบได้เนาะชี้มาอันนี้นะคะคือรูปส้มนะคะว้าวเก่งมากเลยนะคะ ก็เป็นการชมเชยนะคะให้กำลังใจแก่เด็กๆนะคะ ทีนี้วิธีการสอนเนาะการรับรู้และแสดงออกทางภาษาของเรานะคะนอกจากการที่เด็กๆจะสามารถพูดตอบบอกคำถามเราได้นะคะเราก็ยังสามารถให้เขาสามารถที่จะชี้นะคะบอกความต้องการนะคะในสิ่งที่เราถามหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการนั่นเองนะคะจากการให้ดูบัตรภาพแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูอ้อมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ